วัดเนินบุญญารามนะครับ พี่น้องมาคอนเสิร์ตแล้วก็ก่อนแสดงที่คอนเสิร์ตก็ได้มีโอกาสมา ร่วมบวงสรวงนะครับ ผมนี่พี่เต่าแซเวอร์นะครับพี่เต่าแซเวอร์ผู้จัดผู้จัดงานเฮ้ามือนี่ครับพี่น้องก็เลยมาเพื่อว่ามาช่วยมาบวงสรวงก่อนก่อนสิไปทำการแสดงมือแรงก็เลยพาลูกๆโตเกียวมิวสิกมาเซ็กซ่าวเซตแล้วกันก็เลยสิบวงสรวงก่อนแต่สิไปแต่งหน้าแต่งตัวครับพี่น้องบวงสรวงเสร็จปุ๊บก็จะรีบไปแต่งหน้าแต่งตัวเลยนะครับ
สาธุจ้ะนะ
เพราะเราเล่นกี่โมงเล่น ขึ้นสี่ทุ่ม
ตอนนั้นพร้อมยัง
ขึ้นสี่ทุ่มนะครับผมวงเราเริ่มสี่ทุ่มขึ้นไปนะครับพี่น้อง สิบน้องร้องไม่สิบอ่ะ ร้องคนละเพลงเราร้องเยอะเกินคนทั้งหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวบรรยากาศบวงสรวงอยู่วัดเนินอ่า เนินบุญญารามครับพี่น้อง น้องวัดต้นมะม่วงแล้วก็นี่
น้องพักศิลาพาทัวร์อยู่ที่ไหนจ๊ะ
เป็นบวงสรวงใหม่ครับพี่น้อง
มาหรือยัง
ไพ่เบิ้งศิลปินแล้วก็แน่ เฮ็ดต่างๆนั่น
โอ้ยโทรตามโทรตาม น้องพักศิลาพาทัวร์เชิญที่ พิธีบวงสรวงด้วยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอฟซีก็จะชื่นชอบ
น้องพักศิลาพาทัวร์นะครับ เชิญที่หน้าปู่นะครับพิธีบวงสรวงด้วยจ้ะ
และก็ลองร้อยทุกคนเลย เริ่มจะมา
มาไหว้พระบวงสรวงกันพี่น้อง อยู่ที่วัดอะไรนะครับ วัดต้นมะม่วงบอก เนาะ
จำไม่ได้เลย
วัดอะไร วัดซี่แกมหน่อย
แล้วก็ไปงาน
แล้วก็น้องลีโอ
แล้วก็
นะครับสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในวันนี้นั้นนะครับทางก่อนพิธีจะเริ่มนะครับเนื่องในงาน ยกช่อฟ้าศาลาการเปรียญของวัดเนินบุญญารามแห่งนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของงาน ใน วันประถมขอเรียนเชิญน้องปิ๊กนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ และทีมงานนะครับ จุดเทียนมงคลที่ด้านหน้าองค์ปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาและพระราหูนะครับสองต้นด้านหน้านะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง เอาด้ามยาวเทียนชนวนด้ามยาวเลยครับ เรียนเชิญคุณศิลารัตน์อินทรขันตีร้านลูกชิ้นธัญนกจุด เครื่องกระบักมุกชุดบูชาองค์ปู่ท้าวเวสด้วยความเคารพครับ สถาน อยู่ที่วัดอนุญารามแห่งนี้นะครับเป็นปีที่สามนะครับ นะเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้ทางคณะกรรมการทางคณะศิษยานุศิษย์นะครับจึงได้ตั้งเครื่องบวงสรวงถวายแด่องค์ปู่ท่านนะครับ สำหรับใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ